สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเลยนะครับกับช่อง PPT Popular Channel นะครับกับรายการ Review Talk Talk นะครับที่หาเรื่องราวต่างๆประเด็นร้อนแรงประเด็นไหนๆที่คนสนใจประเด็นอะไรก็ตามที่ผมอยากจะเล่าและผมสนใจเอามาเล่าให้พี่ๆน้องๆที่คนติดตามผมได้รับฟังกันนะครับยังไงก่อนที่จะฟังผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือชนาธิป comeback ตัวจริงนะครับแบบ แนวรุกทีมชาติไทยดวล โทชิกิซิตี้นะครับก่อนที่จะฟังฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยฝากกดติดตามผมเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆที่ผมตั้งใจทำนะครับและเป็นครอบครัวของช่องของผมด้วยนะครับมาเล่ากันต่อกันเลยนะครับ จากที่ผมบอกว่าชนาธิปจะดวลตัวจริงวันนี้นะครับงานนี้แฟนบอลไทยเตรียมรับชมเลยชนาธิป comeback ตัวจริง ในรอบเกิน1เดือนเต็มนะครับโอ้โห1เดือนแล้วนะครับที่เราจะได้เห็นชนาธิปแล้วหลังจากชนาธิปพลาดมีชื่อลงสนามกับสังกัดญี่ปุ่นคาวากิฟรอนตาเล่นะครับถึง8เกมติดต่อกันนะครับ คิดดูตั้ง8เกม ไม่รู้ใครทนได้แต่ชนาธิปทนได้ตบมือให้กำลังใจชนาธิปนะครับ <laughs> ได้กลับมามีชื่อกับทีมในช่วง 2-3 นัดหลังสุดนะครับแต่ ทว่ายังไม่ได้รับโอกาสจากโอนิกินะครับแต่จากประสบการณ์ที่ผมบอกข่าวออกมาจากนี้ทีไรทุกทีเจได้เป็นตัวสำรองหรือเจก็ไม่มีชื่อนะครับแล้วเจบางทีเจก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ แต่แบบนี้เตรียมชมเลยนะครับดมตัวจริงแต่ข่าวเขาบอกนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะอย่างที่ผมบอก มีคิวเปิดบ้านนะครับ ในเกมฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่น Emperor Cup 2023 นะครับในวันพุธนี้วันที่ 7 มิถุนายนช่วงเวลา 5 โมงนะครับ ที่สนามโกโดโรกิสเตเดียมนะครับแนวรุกทีมชาติไทยจำเป็นต้องชนะเพื่อเข้าไปเล่นในรอบ 3 ให้ได้นะครับ ถ้วยนี้โทรุโอนิกิหวังถึงแชมป์เลยนะครับ <laughs> และต่อไปอย่างที่คน ดูข่าวกันมานะครับหรือจากที่คลิปก่อนๆที่ผมเล่าไปว่า มีทีมสนใจชนาธิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไทยก็ตามทีมยักษ์ใหญ่อย่างทีมท่าเรือ แล้วก็บุรีรัมย์หรือทีมต่างๆนะครับ แล้วก็มีทีมที่แบบเจลีก็สนใจในตัวชนาธิปอยู่นะครับ แต่วันนี้ผม เอาประเด็นที่อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะเจชนาธิปเขาอยากจะได้แชมป์เจลีกนะครับ สักครั้งในชีวิตของเขาอะครับ เหมือนข่าวที่ออกมานะครับ ว่าเขาอาจจะได้แบบโดนยืมตัวไปวิลซุโกเบนะครับ ทีมของอิเนต้านะครับเพราะอิเนต้าอาจจะมีแววออกจากทีมไปนะครับ มาดูกันว่า ความรู้สึกแฟนญี่ปุ่นวิสเซลโกเบหลังเห็นข่าวว่าจะยืมตัวชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยมาครับรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับหลังจากฤดูกาลนี้ chanathipsongkrasin แนวรุกทีมชาติไทยนะครับ เขาเรียกแหละไม่ได้รับโอกาสจากโทรุโอนิกิ เลยจากฟรอนตาเล่นะครับจนกระทั่งกระแสข่าวลือที่ว่าสโมสรเจ้าบุญทุ่มอย่างศึกเจลีกญี่ปุ่น วิสเซลโกเบนะครับที่กำลังอยู่ในหัวตารางเลยตอนนี้นะครับ ต้องการจะยืมตัวชนาธิปเอามาทำเป็นประโยชน์หน่อยถ้าเกิด โอนิกิมึงไม่ใช้ก็ปล่อยมาหน่อยอย่าหวง <laughs> ในช่วงตลาดแลก2นะครับเดือน กรกฎาคมนี้นะครับที่จะถึงนี้ เพื่อเข้าไปแทนอะไรครับเนี่ย อินิสต้านะครับที่จะประกาศอำลาทีมไปนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้เจชนาธิป ก็มีไทยลีกสนใจแต่ทีมนี้เขาก็สนใจนะครับมาดูกันว่าความรู้สึกแฟนบอลของวิสเซลโกเบหลัง แบบว่าเขารู้ว่าชนาธิปจะมาเขารู้สึกยังไง ความคิดเห็นขั้นแรกนะครับ โอ้ยขอต้อนรับเข้าสู่โกเบนะครับเมสซี่ thailand จะเข้าร่วมกับวิสเซลโกเบจริงเหรอเนี่ย ฉันรู้สึกยินดีนะหากเป็นเรื่องจริง <laughs> มาดูความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นคนต่อไปนะครับโกเบใช้งานเขาเป็นใช่ไหมเนี่ยเหมือนกับแบบ ต่อกับไอโอนิกินะครับ <laughs> ชนาธิปจะมาเป็นตัวแทนของอินเนต้าได้ไหมเนี่ย ชนาธิปจะย้ายร่วมวิสเซลโกเบด้วยสัญญาการยืมตัวก็ดีเหมือนกันนะ อยากเห็นประสบการณ์ในการเล่นของทีมว่าจะเปลี่ยนแปลงในรูปทางไหนมาดูความคิดเห็นคนต่อไปนะครับ เหมาะสมแล้วมาเลย ฉันชื่นชอบธีราทรและชนาธิปโอ้โหวิสเซลโกเบเขาก็ชอบนักฟุตบอลของไทยเหมือนกันนะครับความคิดเห็นถัดไปนะครับฉันหวังว่าเป็นเรื่องจริงชนาธิปเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูง เห็นไหมเขามั่นใจในตัวชนาธิปนะครับแต่โอนิกิมันไม่มั่นใจนะครับ <laughs> ความคิดเห็นต่อไปนะครับโกเบทำกำลังตั้งเป้าหมายไปที่ชนาธิปจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฉันคิดแล้วก็ความคิดเห็นต่อไปนะครับฉันคิดแล้วต้องการเขาจริงๆจากแฟนบอลของวิสเซลโกเบนะครับที่ผมสรุปได้คือเขาดีใจนะครับที่ชนาธิปจะมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าว่า จะได้ยืมตัวมาหรือเปล่าแต่เขาก็ต้อนรับ เป็นอย่างดีนะครับโดยเขาไม่มีการแบบว่า แซะ เหมือนกับแฟนบอลของฟรอนตาเล่นะครับที่แบบราคาขนาดนี้ทำได้แค่นี้เหรอเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของทีมนะครับ และจากประสบการณ์ของผมผมว่าชนาธิปก็มีแนวโน้มที่อาจจะย้ายไปวิสเซลโกเบนะครับ ถ้าเกิดจะไม่มาไทยลีกก่อนนะครับเพราะเขา คือครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นใครก็อยากจะได้แชมป์ของญี่ปุ่นนะครับว่าไหมเป็นผมผมก็ต้องแบบ สานฝันก่อนจะกลับมาเล่นใน ไทยลีกนะครับ มาต่อกับวอลเลย์บอลนะครับช่วงนี้วอลเลย์บอลไทยเรามาแรงจริงๆนะครับ มีคนอยากจะตบ สาววอลเลย์บอลเราด้วยนะครับ <laughs> อยากมาแข่งแทนเกาหลีนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ที่ผมจะเอามาเล่าต่อคือแบบความรู้สึกแฟนเจ้าถิ่นบราซิลนะครับถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับหลังเดินทางไปแข่งขันสัปดาห์ที่2ที่เวทีโลกนะครับ คิดดูนะครับวอลเลย์บอลไประดับโลกแล้วแต่ทีมฟุตบอลไทยจะได้ไประดับโลกเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าผมจะแก่ก่อนหรือเปล่า <laughs> ความรู้สึกเจ้าถิ่นของทีมชาติบราซิลนะครับถึงวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหลังจากที่เขาไปแข่งขันสัปดาห์ที่2นะครับในเวทีโลก วอลเลย์บอลทีมชาติไทยถึงบราซิลแฟนเจ้าถิ่นให้การต้อนรับเหมือนบ้านนะครับ ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเสร็จสิ้นเขาเรียกอะไรวอลเลย์บอลนะครับหญิงเนชั่นลีก 2023 สนามแรกที่ประเทศตุรกีเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมอันดับที่8ของตารางนะครับหลังอันดับ เหนือ2ทีมดีกรีแชมป์โลกอย่างอิตาลีและเซอร์เบียนะครับโอ้โห ซึ่งล่าสุด ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้เดิน ทางข้ามน้ำทะเลกว่า 25 ชั่วโมงไปถึงประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อลงแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สนามที่ 2 ระหว่างวันที่ 13-18 นี้นะครับ โดยอยู่ร่วมสายเยอรมันสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียและโครเอเชียนะครับทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะยังไม่ได้เจอทีมชาติบราซิลในการแข่งขันสนามที่2นะครับ แต่จะพบกับทีมชาติบราซิลในการแข่งขันสนามที่ประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพความรู้สึกแฟนบราซิลหลังเห็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางไปประเทศบราซิลเพื่อที่เขาจะร่วมการแบบแข่งขันในลีกที่2นะครับมาดูกันความคิดเห็นคนแรก ยินดีด้วยยินดีด้วยรับประเทศไทยจากบราซิลนะครับยินดีต้อนรับผู้ผิด <laughs> ชอบเวลาที่ไทยชนะฉันจะไปเชียร์พวกคุณที่สนามโอ้ย คนบราซิลเขาก็ชอบคนไทยเหมือนกันนะครับเนี่ย ไทยดูเป็นมิตรมากฉันจะคอยสนับสนุนพวกคุณโอ้ความคิดเห็นถัดไปนะครับไม่ว่าทีมไทยจะชนะหรือแพ้พวกฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอต่อไปนะครับ <laughs> พวกเราในบราซิลชื่นชอบทีมไทยมาก เราพร้อมจะไปเชียร์พวกคุณที่ข้างสนามเลยนะครับถ้าเกิดมาบราซิลอ่ะโอ้โห การตอบรับดีมากนะครับทำได้ดีมากประเทศไทยขอแสดงความยินดีกับพวกคุณในสัปดาห์แรกเขาเรียกในสัปดาห์แรกด้วยนะครับ มาความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันคือชาวบราซิลแต่ฉันชอบทีมชาติไทยมากๆเลย โอ้ความคิดเห็นต่อไปนะครับฉันรู้สึกดีใจที่จะได้โอกาสเชียร์ทีมไทยที่บราซิล มาดูความคิดเห็นถัดไปนะครับเราจะคอยสนับสนุนพวกคุณ thailand พวกคุณมีวิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างตบหรือรับแต่ติดเสียดายไปหน่อยที่ทีมชาติไทย คนตัวสูงเหมือนกับ ทีมต่างประเทศน้อยไปหน่อยนะครับอาจจะโดนเขาบล็อกเขาเอาตบกลับมานี่ จุกอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> มาความคิดเห็นต่อไปนะครับ thailand ทำผลงานได้ดียอดเยี่ยมยินดีด้วยนะครับ แล้วหวังว่าพวกคุณจะประสบความสำเร็จที่นี่นะ thailand โอ้ จากความคิดเห็นของชาวบราซิลก็เหมือนเขา ก็แปลกใจนะครับที่ทีมชาติไทยมีการพัฒนาและเขาแบบว่า เป็นกันเองอบอุ่นนะครับไม่เหมือนแฟนบอลเวียดนามนะครับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับ แฟนวอลเลย์บอลของประเทศเพื่อนบ้านนี่เขาก็ เชียร์ทีมไทยให้กำลังใจทีมไทยไม่รู้เป็นเพราะว่าสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทยน่ารักหรือสวยหรือเปล่า <laughs> แต่หนุ่มไทยก็หล่อเหมือนกันนะ <laughs> ยังไง ก่อนที่ผมจะลากันไปก่อนก็คืออยากให้กำลังใจทั้งฟุตบอลวอลเลย์บอลนะครับเพราะพวกเขาเป็นตัวแทนทีมชาติไทยที่จะไปเล่นแข่งขันในระดับโลกนะครับโอ้โหตอนนี้ ส่วนเจชนาธิป จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะคว้าแชมป์ได้หรือสุภโชค จะได้ แชมป์เจลีกก่อนแต่คงต้องใช้เวลานะครับสำหรับสุภโชคแต่ผมคิดว่าเจชนาธิปเขาก็คงมีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากการที่เขาโดน drop ไปแล้วมาดูกันว่าวันนี้เขาจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าแต่ความคิดของผมนะแนวโน้มอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะ <laughs> เพราะโอนิกิมันแบบชอบกินเกียนยังไงไม่รู้ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย